เอารูปนี้มาใส่ นี่คนเก่าๆเมื่อกี้ยกมือใช่ไหมเมื่อกลางวันใครไปที่บางนาตราดนะฮะที่บินาโพลิโอ้เยอะเนี่ยแล้วคนที่ไม่ได้ไปนะฮะคนที่ไม่ไปเยอะไหมครับ อ๋อเยอะเหมือนกันแต่ไม่เป็นไร วันนี้สำคัญ ที่ไปที่บางนาตราดเนี่ยเราอยากจะให้รู้ว่าไอโครงการบางกอกอารีนารีสอร์ทแอนด์สปาเนี่ยสำคัญยังไง ที่พวกเราถ้าเป็นสมาชิกแล้วเราจะได้รับผลอะไรและประโยชน์อะไรบ้างนะครับจะได้ไปดู ที่ทำงานของทั้งปีนาปุริและของ ufun ทาวเวอร์นะครับแต่ช่างเถอะวันนี้สำคัญกว่า ดูตึกนะดูที่ทำงานนะครับจะใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ประโยชน์นะเราไม่เข้าใจเรื่องแผนการตลาดเราไม่ได้อะไรหรอก นะครับเพราะฉะนั้น ท่านไม่เข้าใจถ้าท่านต้องซักถามนะฮะนะครับแล้ววันนี้ในส่วนของเดี๋ยว ทางผู้บริหารของ ufun นะครับแล้วก็ผู้บริหารของปีนาปุริเขามาอยู่ที่นี่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการเรื่อง บางกอกมารีนารีสอร์ทแอนด์สปาไม่ใช่ธรรมดานะครับนอกจากนั้นนะครับในแผนการตลาด ของเรานะครับอย่างที่โฆษกคนสวยที่เขาบอกไปแล้วเนี่ยของเราไม่ใช่ money game ไม่ใช่นะครับอะไรดมทุนระดมอะไรต่างๆไม่ใช่นะครับของเราทำถูกต้องแล้วผมเป็นผู้ดำเนินการที่จะเสนอเกี่ยวเรื่องไอ้ marketing plan แผนการตลาดนะครับต่อเลขาสคบให้เขามาดูให้เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยถูกต้องนะครับในแผนนี้นะครับไม่เหมือนแผนอื่นๆนะครับมันจะมี P point นะครับ product point จะมี S point U point เรามีสินค้านะครับซึ่งเป็นไม่ใช่ธรรมดา นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องความสวยงามเรื่องสุขภาพอะไรมีหมดนอกจากนั้นนะครับยังมีอะไรรู้ครับ ยังมี นะครับของแบรนด์เนมอย่างเช่นกระเป๋าหลุยส์วิตตองอย่างเงี้ยนะครับหรือชาแนลหรือเออร์เมสหรืออื่นๆอีกเยอะนะครับอยู่ในแผนนี้ด้วยท่านจะใช้ประโยชน์ยังไงเนี่ยท่านต้องฟังแผน นอกจากนี้เรายังมีนาฬิกาโรเล็กซ์คือโรเล็กซ์เนี่ยมันเป็นแบบที่ใครๆก็ฟังแล้วก็รู้นะท่านจะเอาปีเก้หรือจะเอาปาเต้โอเคก็ไม่มีปัญหาได้นะครับโดยใช้ point ของท่านเนี่ยทำยังไงและนอกจากนั้นนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ U point อะไรต่างๆเนี่ยท่านสามารถใช้ส่วนเนี่ยนะครับ ไปสามารถดำเนินการเกี่ยวเรื่อง ไอ้รีสอร์ทแอนด์สปาได้อีกนะครับ ท่านจะซื้อเอาไว้เพื่อให้เช่าหรือท่านจะไปอยู่เองก็แล้วแต่นะครับได้เท่านั้น ช้าหมดแน่นอนนะครับขนาดโครงการแรกนี่ประมาณ800ใช่ไหมอะไร800ยูนิตใช่ไหม วันแรกเมื่อ3วันที่แล้วที่ไปเปิดที่มาเลเซียจองไปแล้วเป็นร้อยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นคนจีนคนไต้หวันเป็นคนฮ่องกง นะครับ คือในธุรกิจวันนี้นะครับเราจะรู้ว่าที่ยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะทำไม ไม่ว่าทางยุโรปทางแอฟริกาใต้หรือไปอเมริกาเนี่ย ทำไมที่พยายามจะ move การลงทุนมาอยู่ที่ในเอเชียเพราะมันเป็นแหล่งใหญ่และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แหล่งเงินทุนของจีนไม่ธรรมดา โดยพื้นฐานเราจะเห็นว่าคนจีนไม่ว่าในประเทศไหนก็ตามเขาจะทำมาค้าขาย นะเขาจะทำมาค้าขาย ที่นี่ก็เหมือนกันแต่จีนเนี่ยประชากรเมื่อ2 วันท่านได้ยินข่าวไหมวันสองวันเนี่ยนะครับไม่ว่า CNN ไม่ว่า BBC หรือไอ้ Washington Post อะไรก็ตามลงข่าวว่าเขากำลังจะผ่อนผันให้คนจีนมีลูกได้เกิน1 คน เราได้ยินท่านรู้ยัง ใช่ไหมเรื่องนี้นี่เรื่องจริงนะขนาดคนเดียวยัง 1,400 ล้านเลย เราคิดที่ว่าที่เนี่ยทุกที่ในโลกนี้มันมีจำกัดแต่คนเนี่ยมันเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายแต่การเกิดมากกว่าการตายเพราะฉะนั้นมันจะต้องถูกแย่งที่กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจีนเนี่ยเป็นคนทำมาหากินเพราะฉะนั้นเงินที่เขาทำได้ไม่ว่าในต่างประเทศหรือประเทศเขาก็แล้วแต่ เขาพยายามที่จะ ลักษณะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบคือมาซื้อทรัพย์สินในต่างประเทศทั้งนั้นเลย ถ้าไปสังเกตดูนะครับแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ผมบอกว่าท่านต้องฟังแผนให้เข้าใจนะ แล้วเอาประโยชน์จากแผนไปใช้ได้นะครับอย่างที่บอกอย่างที่น้องคนสวยก็ว่านะครับโฆษกว่านะเพราะเราไม่ใช่มันนี่เกมนะครับไม่ใช่การระดมลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นอีคอมเมิร์ซซึ่งไม่ใช่ธรรมดานะครับแล้วถ้าใครบอกท่าน หรือท่านอย่าไปบอกใครนะถ้าใครมาบอกท่านโอ้ที่นี่ดีนะเอาเงินมาลงทุนแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยรอรับเงินนั่นนะคนนั้นโกหกนะโกหกท่านไม่มีหรอกในโลกนี้นะครับไม่มีใครลงทุนแล้วอยู่เฉยๆไม่ทำงานนะฮะแล้วจะได้เงินไม่มี ท่านจำเอาไว้ท่านทำตามกำลังความสามารถนะครับการพัฒนาบุคลากรเนี่ยเราจะดำเนินการเป็นขั้นตอนให้ท่านได้เรียนรู้ว่า การที่จะสร้างมนุษยสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นต่างๆอะไรเนี่ยเราจะพัฒนาเป็นระดับขั้นไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ufun ลงไป นะครับจะพัฒนาให้จะมีบุคลากรระดับประเทศเราและของต่างประเทศมาสอนท่านมาแนะนำท่านเกี่ยวว่าท่านจะสัมพันธ์กับคนนี้ให้เกิดความรักได้ยังไง นะครับ ง่ายๆเราไปเจอใครคนหนึ่งนะครับเราไปด่าเขาไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เรื่องอะไรต่างๆไม่มีใครก็ชอบไป ง่ายๆบอกว่าพี่ครับ เขาแท้ๆอายุน้อยกว่าเรานะบอกพี่ครับโอ้โหพี่รูปหล่อจังสมมตินะพี่มีมารยาทดีพี่สวยเนี่ยเขาชอบเราละครึ่งหนึ่งง่ายๆอย่างเงี้ยคือนี่คือมนุษยสัมพันธ์ขั้นต้นเป็นจิตวิทยาหน้าปกขั้นแรกนั่นเองแต่การทำธุรกิจเนี่ยมันมีลึกซึ้งกว่านี้อีก นะครับนะผมอยากจะแนะนำบอกว่าไม่ต้องกลัวนอกจากให้ท่านทำงานเราก็จะพัฒนาท่านด้วยแล้วท่านสามารถเอาความรู้พวกนี้ไปพัฒนาลูกหลานให้ทำธุรกิจได้อีกนะครับคนที่เป็นข้าราชการอย่างผมเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นเราเรียนรู้ได้เราเรียนรู้ได้นะครับโดยพื้นฐานเท่าที่เราทำได้นะครับแล้วค่อยๆพัฒนาไปนะครับ อีก2 ปีนะครับ เราจะอยู่ใน EAC ละเพราะฉะนั้นมันไม่มีพรมแดนละใช่ไหมเพราะการแข่งขันจะต้องสูง เมืองไทยวันนี้ท่านไม่ต้อง ผมดูแลรับผิดชอบทางด้านข่าวนะท่านอย่าไปสนใจเสื้อไหนเสื้ออะไรต่างๆเราทำธุรกิจเราทำไปเราอยากไปร่วมกับเขาเราก็ไปไม่อยากไปร่วมกับคนนู้นคนนี้เราก็ไปนะครับแต่ ประเทศเนี่ยประเทศเราเนี่ยมีสถานการณ์นี้โอเคท่านรู้ไหมว่า ถ้าการเมืองของเมืองไทยวันนี้นะเข้มแข็งนะ ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางทุกอย่างเป็นฮับทุกอย่าง แล้วท่านดูนะผมคาดว่าประมาณเนี่ยจากสถานการณ์ด้านการข่าวเนี่ย ผมว่าประมาณ2 ปีไปแล้วเนี่ยท่านจะเห็นความศิวิไลของเมืองไทยซึ่งไม่ใช่ธรรมดา ไม่ว่าทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าคนโดยพื้นฐานเนี่ย Land of Smile ใครๆก็รู้ความเป็นเพื่อน ความเจอแล้วยิ้มทักทายอาศัยกันเนี่ยนี่แหละ เป็นสิ่งดึงดูดใจของนัก ท่องเที่ยวทั่วโลกที่มาเมืองไทย ไม่มีใครมาเมืองไทยแล้วบอกว่าไม่ดี ท่านเจอต่างชาติท่านถามที่ฝรั่ง How about Thailand What about Thailand เนี่ยมันจะพูดเป็นประโยคเยอะแยะหมดเลย ไม่ว่าคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็อาหารการกินก็ถูกขนาดปึ้งปึ้งปึ้งยิงกันนะ เดินขบวนกันนะ มันลงปั๊บโอเคบางทีมันไปอยู่ในกรุงเทพเนี่ยวันสองวันแล้วมันไปทางไอ้ชายทะเลนะมันชอบไปอยู่ทางภูเก็ตทางพัทยาทางหัวหินอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้วมาอยู่ทีนะ ผมมีหลานที่คนทำงานเป็นเยอรมัน citizen แล้วนะเชื่อไหมเขาทำงาน6 เดือนมาเที่ยวเมืองไทย6 เดือนที่ภูเก็ต อาหารการกินก็ถูกใช่ไหมท่านไปดูซีฟู้ดที่ไหนถูกทั้งหมดเมืองไทยบ้างเพราะฉะนั้นไม่ต้อง ไอ้จริงๆแล้วโรงแรมเนี่ยไม่ต้องไปโปรโมชั่นลดราคาหรอกมันมากันอยู่แล้วทีนี้โอเคเราเพื่อเป็นการดึงดูดลดสักหน่อยให้มันมาติดกับแล้วอยู่ต่อใช่ไหมมันก็ happy อยู่ทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้ท่านมีโอกาสดีๆท่านทำไมไม่ลองทำดูนะครับ ท่านลองศึกษาดูนะครับแล้วพยายามทำดูนะครับแล้วโอกาสดีจะเป็นของท่านนะครับเราไม่ใช่มีโครงการนี้ UFun Store เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ UFun Group จะมี UFun Gold ท่านเห็นไหมท่านมีทองหรือท่านจะซื้อทองหรือจะขายทอง ใน UFun ยังมีนะครับเดี๋ยวท่านจะได้รู้ UFun Charity เรามีเงินส่วนหนึ่งที่บริจาคให้สังคมไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ เรามี UFun Club ใช่ไหมมันมีหลาย UFun ที่จะต้องเกิดอีกใช่ไหมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่แน่นะ ในส่วนโปรโมชั่นของท่านที่ลงเนี่ยนะครับ ท่านแผนนี่มันง่ายๆไม่ยากต้องเข้าใจนะเรื่อง point ต่างๆเนี่ย เราไม่ต้องรักษายอดท่านไม่ต้องไปซื้อทุกเดือนทุกเดือนไม่ต้องหรอกเพียงแต่ว่าท่านขยันจะทำงานยังไงเท่านั้นเองนะครับ ทำงานไม่เป็นก็ถามคนที่ทำงานเป็นเขาได้2 คนเราได้คนเดียวก็พอสมมตินะหรือ3 คนเราได้คนเดียวก็ช่างมันทำไปแล้วท่านจะเกิดตามเองนะครับแล้วโปรโมชั่นของ Marketing Plan เราไม่ธรรมดา วันนี้นะครับ มีผู้ใจดีนะครับเป็นคนไทยเราเนี่ยนะครับเป็นพี่ชายผมคนหนึ่ง มีเสนอเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวในทะเลโดยเรือใหญ่มากประมาณ 50,000 ตัน นะครับ ท่านมีจะเป็นโปรโมชั่นอันหนึ่งนะผมเกริ่นไว้นี่เฉยๆนะครับเพียงแต่ว่าจะ ท่านอาจจะชอบโปรโมชั่นไปประเทศนู้นไปประเทศนี้ประชุมหรือไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ นะครับไปเลยครับท่านมีไปนะครับท่านทำงานจะมีปัญหาแล้ว จำไว้นะครับว่า อย่าไปบอกคนนู้นว่าทำ ลงเป็นสมาชิกแล้วโดยไม่ต้องทำแล้วจะได้เงินอย่านะครับแล้วก็อย่าไปเชื่อใครที่มาบอกเราลักษณะนี้นะครับทุกคนต้องทำงานนะครับไม่มีใครที่ไม่ทำงานแล้วได้เงินหรอกนะครับ งานคือเงินเงินคืองานอย่างที่ดร.เสริฐท่านว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพูดมากเกินไปเอาเวลาไปดูเรื่องแผนเรื่องต่างๆแล้วท่านถ้าท่านอยากสนใจนะครับวันนี้ประธานของเบนาบุรีประเทศไทยยังอยู่นะครับ คุณลีอองเกซุงนะครับยังอยู่จะสามารถตอบปัญหาท่านได้ท่านพูดไทยเก่งนะครับท่านพูดไทยเก่งแล้วก็เดี๋ยวทางกลุ่มผู้บริหารของ ufun เขาจะมานะครับ ผมจะให้เขาพูดภาษาอังกฤษกับพวกท่านแต่เพียงแต่มีอาจารย์ดูคอยแปลให้นะครับเมื่อกลางวันก็พูดเป็นภาษามาเลซึ่งผมว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษส่วนเราเนี่ยพวกเราเนี่ยอย่างน้อยต่ำ 50% จะเข้าใจแล้วก็เขาจะแปลเพิ่มเติมมันก็จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับท่านสามารถซักถามเขาได้เป็นไง ผู้บริหารพวกนี้เป็นเด็กหนุ่มนะครับ อายุ 30 หรือ 40 เท่านั้นเอง 30 กว่าๆ 40 เป็นเด็กหนุ่มเป็นดาโต๊ะคือดาโต๊ะเป็นสรรพนามของมาเลเซียเหมือนแบบ คุณหญิงท่านผู้หญิงบ้านเราเนี่ยหรือทางอังกฤษเป็นพวกบารอนพวกเซอร์พวกฉลาดอะไรพวกนี้นะใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เป็นนี้เขาได้ดาโต๊ะมันเป็นคำสรรพนามที่นำหน้าเขาจบด็อกเตอร์จากอเมริกานะครับจบปริญญาโทจากอเมริกานะครับปริญญาตรีที่มาเลเซียที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ย เขาไม่ใช่ธรรมดาอย่าเห็นว่าเขาเป็นเด็กแล้วเขาไม่ใช่นะครับพวกนี้ท่านดูสมัยใหม่เนี่ยผู้บริหารเนี่ยจะเป็นคนหนุ่มเท่านั้นเลย แม้แต่ผมไปเมื่อ2 วันที่ไปที่บินาบุรีที่ไปเปิดแถลงข่าวเกี่ยวเรื่องเซ็น MOU ที่จะร่วมกันดำเนินการสร้างเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าลูกชายของประธานใหญ่ ใช่ไหม ตันเสนีดาโต ดาโตทีเนี่ยโอ้โหลูกเก่งมากจบจากอเมริการู้ไหม จบจากอเมริกามีใครมีลูกเรียนต่างประเทศไหมครับยกมือสิครับ อ๋อมีไหมครับ อ๋อที่เหลือส่งไปจีนหมดเลยใช่ไหม หรืออยู่ในเมืองไทยเรา เฮ้ยแต่ดีนะ ลูกผมสองคนจบปริญญาตรีแล้วผมส่งไปอเมริกาหมดเลยจบมาคนหนึ่งแล้วเป็นอัยการแล้วอีกคนหนึ่งกำลังจะจบนะครับอยู่ที่วอชิงตัน ไปเลยครับไปใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็กลับมานะครับหรือถ้าเรามีโอกาสส่งเขานะส่งเขาถ้าไม่มีโอกาสเอาหาพรรคพวกในเมืองไทยเนี่ย ท่านจำไว้อย่างนะครับ ผมเคยถามฝรั่งที่มาที่สิงคโปร์ ถามแม้กระทั่ง you know ธรรมศาสตร์ University you know Chulalongkorn University เขาบอก no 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 I don't know where is อยู่ที่ไหนไม่รู้เลยบอกวิธีถ่ายคน where to graduate from ปชิงตัง from นิวยอร์กโอเคโอเคขึ้นรูปหมดเลยท่านเห็นขนาดธรรมศาสตร์จุฬาเราไม่เราที่เขาก็ยังไม่รู้เลยนั่น international นะเพราะฉะนั้นคือผมไม่ได้นะคือเรามีโอกาสเราทำเนี่ยเราได้เงินได้ทองเนี่ยนะส่งเข้าไปศึกษานะครับ ให้เขาเป็นอภิชาติบุตรคือลูกที่ดีกับเรานะครับทำสมมติถ้าท่านมีโอกาสนะท่านทำนะครับไม่เป็นไรความดีเท่านั้นเองได้เพื่อนที่มีท่านเอาเรียกเอาลูกไปเรียนวัดลิงกบท่านก็ได้อยู่อย่างนั้นไปเรียนวัด ท่านก็ได้ไงไปเรียนเซนต์คาเบรียลแล้วก็มีลูกระดับที่เป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าคหบดีใช่ไหมเรียนดีๆโรงเรียนดีมันก็ดีเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนสถาบันเดียวกันบางครั้งมันช่วยกันได้นะถึงเวลาจุดหนึ่งเมื่อโตขึ้นไปนะดังนั้นการมีเพื่อนที่ดีสำคัญนะครับไม่นี่ไม่เกี่ยวกับแผนการตลาดนะเพียงแต่ว่าเมื่อท่านได้เงินแล้วเนี่ยท่านจะได้ไปใช้นะครับสร้างบุคลากรหรือลูกของท่านให้มันดีเท่านั้นเองหรืออาจจะน้องหรืออาจจะญาติครอบครัวก็ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะได้ฟังแผนการตลาดดีๆนะครับแล้วก็มีอะไรที่ไม่เข้าใจแล้วซักถามเกี่ยวกับเรื่องบางกอกมาไอมารีนารีสอร์ทสปาถ้าท่านไม่เข้าใจนะเป็นยังไงเดี๋ยวมีผู้บริหารของบีนาปุริ อย่างที่ผมพูดเมื่อกลางวันเนี่ยบีนาปุริก็เหมือนช.การช่างในประเทศเรา เป็นบริษัทใหญ่ของมาเลเซียเขาแล้วเขามาลงทุนที่เมืองไทยแล้วก็สร้างอาคารเอื้ออาทรสนามบินอะไรทางเทิงตึกเยอะแยะไปหมดนะครับในเมืองไทยนะแล้วก็มีหลายประเทศและผู้บริหารก็ใจดี14 ธันวาคม เป็นวันเปิดตึกนะครับ UFun Tower ท่านเห็นถ้าท่านเข้าไปบางนาหรืออยู่ทางด่วนท่านจะเห็นเลยเป็นตัวสวยมากถ้าเขียนไว้บนเป็นสี UFun Tower ท่านจะรู้ทันทีเลยยิ่งใหญ่เราซื้อตึกเองดำเนินการเองนะครับไม่ใช่ไปเช่าแถวแถวไม่ใช่นะ แถวแถวไอ้ ข้างๆซอยหรืออะไรก็ไม่เอานะอันนี้เราดูนะครับอย่าเชื่อผม ท่านต้องไปสัมผัสเองนะครับถ้าท่านไม่ทานไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยยังไงนะครับผมทานผมบอกท่านอร่อยไหมท่านก็ไม่รู้หรอกนะครับลองไปศึกษาดูถ้าถูกกับบุคลิกของท่านหรือ อะไรนะไอ้ความจริตของท่านโอเคนะครับท่านก็ดำเนินการนะครับถ้าท่านไม่ตรงจริตนักท่านอาจจะแนะนำคนนู้นคนนี้เข้ามาที่เขามีตรงจุดแค่นั้นมันเป็นโอกาสดีเพิ่งเข้ามาประเทศไทยนะครับ ผมใช้เวลามากไปเลยนะครับขออนุญาตทีนะครับเดี๋ยวท่านจะได้เจอกับบุคลากรอาจารย์อดุลอะไรหลายๆท่านนะครับให้ท่านได้ทราบเรื่องแผนเพียงแต่ว่าเกริ่นสั้นๆจริงๆผมเขาเวลาชั่วโมงหนึ่งนี่แหละก็ให้ผม5 นาที ผมไปพูดมาเลเซียเหมือนกันเขาบอกว่าให้5 นาทีครับผมพูดขอพูดชั่วโมงหนึ่ง คือให้น้อยเราพูดมากให้ตรงกันข้ามเลยถ้าให้มากพูดน้อยบอกนะครับนะขอบคุณมากครับขอบคุณอีกครั้งนะครับขอโทษทีนะครับที่